สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะสิพาไปเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเด้อ กะบัดหาได้หยังมากิน กะบัดหาพ้อเห็ดพ้ออิหยังเฮากะไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง ไป เอารถไป จักรยานคือเก่าล่ะพี่น้อง จักรยานคู่ใจ จักรยานคู่ใจพี่น้องเอ้ย นี่นอนเองแหมงอยู่ลมพัดว่าหั่น โอ้ย บักม่วงพี่น้อง มาเอาไปเก็บไปกินเด้อนี่ หน่วยใหญ่ๆ ไปพี่น้อง ออกไปนา สิพาไปต่อยบักม่วงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไป นี่คอกงัว ไปเฮา ครับ เฮาก็ออกมาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้อง กะสิถือไม้สาวไปนำ เพื่อพ้อฮังมดแดง นี่ ไปพี่น้อง หาเคาะมดแดงนำ ไปพี่น้อง ต่อยบักม่วงไปฝากยายอยู่ในหมู่บ้านนำไป เฮาไปลุยกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลด สิหมานบ่มื้อนี้ พ้อเห็ดพ้อหยังบ่ ไป ไปพี่น้อง ย่างเรื่อยๆ เฮาไป ไปพี่น้อง ไป ลุย เดี๋ยวฮอดนาผมเปิดคลิปให้ใหม่พี่น้องเด้อ ครับ เฮาก็ฮอดทางเข้านาเฮาแล้วเนาะพี่น้อง พุ้น แพนด้าก็มาถ่าฮับเฮาแล้ว ไปแพนด้า ทางเข้านาเฮา โอ้ย ไป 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 พุ้นงัวผมครับ ไป อยู่นากะ พุ้น ซุ่มเย็นนี่ก็คอกงัวพี่น้อง พุ้น ต้นมะม่วง เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย ไป วางไม้สาวไว้ก่อน ย่างเลาะก่อนเพื่อได้เห็ดได้หยังมากิน พี่น้อง เอาถุง มาแล้ว ทองพูน ไปพี่น้อง เลาะ เลาะ เห็ดหยังก็เอา มื้อนี้ นี่ครับ หม่องมันเคยออก เฮาก็สิย่องเลาะเนาะ ไปครับ พ้อแล้ว ให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ก็มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว กะมาพ้อดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ กำลังส่ำหัวไฟแช็กนี่พี่น้อง นี่ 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 นี่พี่น้อง เก็บเลยเด้อครับ นี่พี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังส่ำนี่พี่น้อง ใส่ถุงครับ ไป หาต่อพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของปีนี้ เห็ด โอ้ยเนาะ เกลือแห้งคือแล้งแท้ ใช่ ยังบ่พ้อดอกแรก ปีแรกเด้อนี่พี่น้อง พามาเลาะซื่อๆ เด้อนี่ เห็นว่าฝนมันตก ย่านมันออก มันผัดออกอีหลี ผัดสิได้หลายแน่นอน บ่ฮู้ละพี่น้อง ไป หาต่อพี่น้อง หม่องมันเคยออก นี่ สุปี สุปีมันออก พี่น้อง โอ้ย พ้อเทื่อละดอกจังซี่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งใหม่พี่น้อง ครับพี่น้อง ในที่สุดเฮาก็มาพ้อกลุ่มใหญ่ๆ แต่ดอกบ่ใหญ่ <laughs> มาเบิ่งเลยพี่น้อง มาเบิ่ง อุ้ย ดอกขาดเว้ย อันนี้ มาแต่ไสวะ พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งติเล่าพี่น้อง เห็ดขม เอาละเด้อพี่น้อง เก็บละเด้อ ผมสิเก็บละเด้อพี่น้องเด้อ เก็บแล้ว เก็บแล้ว อุ๊บ ปึ๊บ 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 หลุดออกมา หนึ่งดอก อุ้ย ใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว เริ่มหมานขึ้นแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เก็บ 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 นี่ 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 เดี๋ยวผมหาไม้งัดก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย งัด งัด อึ๊บ นี่ พี่น้องเอ้ย หมานแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ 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 พี่น้อง กอนี่แหมพี่น้อง นี่ เห็ดขมคักๆ พี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง สั่น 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 เห็ดเก็บเห็ดเทื่อแรกของปี ปีนี้ แบบพี่น้อง เร็วๆ เก็บต่อ เก็บต่อ ก่อนคนสิมาเห็น ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาพ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง ไปพี่น้อง เก็บ เฮาเก็บ นี่ นี่พี่น้อง ไป ใส่จานไว้ก่อน ไปพี่น้อง หาต่อ หาต่อ